สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ ช่องนี้นะคะ จะเป็นสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวข้องกับการทำประกันชีวิตและประกันสุขภาพค่ะ วันนี้กิ๊กนะคะอาขออนุญาตแนะนำนะคะ แบบใหม่ล่าสุดของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างจะสั้น สั้นมากๆ เจาะกลุ่มลูกค้าที่ชอบลงทุนแบบสั้นๆค่ะ กับแบบนี้ค่ะ เมืองไทย สปีด รีเทิร์น ห้าทับสาม นะคะ ที่เคยเปิดขายกันมารอบนึงแล้วค่ะ และปิดการขายไป รอบนี้เราเปิดใหม่ค่ะ ให้ทุกคนเตรียมพร้อมให้ดีนะคะ สำหรับลูกค้าเก่าสามารถกลับมาซื้อซ้ำได้ และสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยซื้อหรือไม่เคยศึกษารายละเอียดของตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีรายละเอียดมาฝากกันค่ะ กระซิบบอกก่อนค่ะ แบบนี้เปิดขายวันแรกวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เลยนะคะ และทุกคนต้องจองสิทธิ์ก่อนซื้อนะคะ มาดูรายละเอียดกันก่อนค่ะ สำหรับแบบนี้ค่ะ เมืองไทย สปีด รีเทิร์น ห้าทับสาม นะคะ ใครทำได้บ้างค่ะ สมัครทำได้ตั้งแต่อายุ สามสิบ วันถึงอายุ แปดสิบ ปีค่ะ รายละเอียดเบื้องต้นนะคะ แบบประกันแบบนี้ค่ะ มีเงินคืนให้ สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีนะคะ ทั้งหมดก็เป็น สี่ งวดด้วยกันนะคะ ชำระเบี้ยประกันเพียงแค่ สาม ปีเท่านั้นค่ะ ครบปีที่ ห้า รับคืน สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันค่ะ และที่น่าสนใจนะคะ ก็คือไม่ต้องตรวจสุขภาพ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพค่ะ ทุกคนสามารถทำแบบเมืองไทย สปีด รีเทิร์น ห้าทับสาม แบบนี้ได้ค่ะ เรามาดูแผนภาพนะคะของผลประโยชน์และผลตอบแทนของเมืองไทย สปีด รีเทิร์น ห้าทับสาม แบบนี้นะคะ ระยะเวลาในการเอาประกันนะคะก็คือ ห้า ปีนะคะ เริ่มต้นปีที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ และลูกค้าจะได้รับนะคะ รับเงินคืนปีละ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จากภาพนะคะก็จะได้ปีละ สองเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมด สี่ ปีนะคะ ก็ได้ทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเงินครบกำหนดสัญญาในปีที่ ห้า ที่ สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะคะ แล้วเรามาดูความคุ้มครองชีวิตด้านบนนะคะ ในปีแรกนะคะ ความคุ้มครองชีวิตที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปีที่สอง ความคุ้มครองชีวิต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และตั้งแต่ปีที่ สาม เป็นต้นไปนะคะ สูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ถ้าเรามาดูตัวอย่างเบี้ยประกันนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อแบบเบี้ยปีละ ห้าหมื่น บาทนะคะ จะได้เงินเอาประกันอยู่ที่ ห้าหมื่นหกร้อยเจ็ดจุดสองเก้า บาทค่ะ ผลประโยชน์ตลอดสัญญานะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด บาทค่ะ ผลประโยชน์มากกว่าเบี้ยประกันที่ชำระไปนะคะ เบี้ยประกันชำระไปปีละ ห้าหมื่น สามปีก็แสนห้านะคะ ส่วนต่างผลประโยชน์ที่ได้รับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด บาทค่ะ และต่อมานะคะ ขอยกตัวอย่างค่ะ ถ้าคุณลูกค้าเลือกที่จะชำระเบี้ยประกันปีละ หนึ่งล้านบาทค่ะ สามปีก็ สามล้านบาทนะคะ จะได้จำนวนเงินเอาประกันอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทค่ะ ผลประโยชน์ตลอดสัญญานะคะ จะอยู่ที่ สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพั พันหกร้อยยี่สิบสามจุดสี่เก้า บาทค่ะ และผลประโยชน์มากกว่าเบี้ยที่ชำระไปนะคะ จะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสามจุดสี่เก้า บาทค่ะ นี่เป็นตัวอย่างแสดงเบี้ยประกันนะคะ สูงสุดเราทำไว้ที่ สิบ ล้านบาทค่ะ ลูกค้าต้องการเลือกแบบไหนนะคะ ติดต่อจองสิทธิ์เข้ามาได้เลยนะคะ เปิดขายวันแรกวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้แล้วเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ติดตามทาง ช่องทางนี้ได้นะคะ แล้วก็ติดต่อมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาถึงตอนนี้ค่ะ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ